สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับผมที่กองกำลังฮูตีเนี่ยได้ทำการโจมตีตอบโต้สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรนะครับผมหลังจากที่กลุ่มพันธมิตรเนี่ยนะครับผมได้ทำการโจมตีใส่เป้าหมายต่างๆในประเทศเยเมนในวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งกลุ่มฮูตีได้ออกมาบอกว่าทางชาติพันธมิตรตะวันตกเนี่ยนะครับผมได้ทำการโจมตีทิ้งระเบิดและขีปนาวุธต่างๆใส่เยเมนเนี่ยนะครับผมกว่า 73 ลูกซึ่งในวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมกลุ่มฮูตีก็ได้ทำการโจมตีกลับใส่เป้าหมายเรือที่อยู่ในทะเลแดงซึ่งเรียกได้ว่าการโจมตีกลับของกลุ่มฮูตีนี้เนี่ยเกือบจะทำให้รัสเซียเนี่ยนะครับผมกลายมาเป็นผู้เคราะห์ร้ายเพราะหนึ่งในเป้าหมายที่ถูกเล็งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผมคือเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียซึ่งกลุ่มฮูตีเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นเรือของอังกฤษในช่วงกลางดึกของวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมานี้เนี่ยกลุ่มฮูตีได้ทำการยิง Anti-Ship Ballistic Missile หรือขีปนาวุธต่อสู้เรือใส่นะครับผมเรือ Oil Tanker หรือเรือบรรทุกน้ำมันที่เป็นเรือสัญชาติปานามานะครับผมแต่เจ้าของจริงๆเนี่ยคือบริษัทในประเทศรัสเซียโดยที่เรือลำดังกล่าวเนี่ยนะครับผมลอยลำอยู่ห่างออกไปนะครับผมจากชายฝั่งประมาณ 90 ไมล์ทะเลทางตะวันออกเฉียงเหนือของอ่าวเอเดนซึ่งกลุ่มฮูตีเวลาเขาจะโจมตีเรือลำไหนเนี่ยไม่ใช่เขาโจมตีมั่วๆนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมีการดูนะครับผมสืบหาข้อมูลก่อนว่าเรือที่อยู่ในเรดาร์เนี่ยเป็นเรือสัญชาติไหนชื่ออะไรมีใครเป็นเจ้าของซึ่งกลุ่มฮูตีก็ได้ประกาศตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยจะละเว้นการโจมตีนะครับผมใส่เรือของกลุ่มประเทศอาหรับและเรือของรัสเซียแต่ทำไมในครั้งนี้เรือของรัสเซียถึงตกเป็นเป้าหมายด้วยล่ะเพราะจากการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับเรือลำดังกล่าวเจ้าหน้าที่ของกลุ่มฮูตีเนี่ยนะครับผมดันไปเจอข้อมูลชุดเก่านะครับผมและเข้าใจว่าเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือของชาวอังกฤษที่ขึ้นธงสัญชาติปานามาแต่จริงๆแล้วเจ้าของเรือลำดังกล่าวเนี่ยเป็นชาวรัสเซียและสินค้าที่อยู่ในเรือเนี่ยนะครับผมก็เป็นน้ำมันดิบจำนวนมหาศาลนะครับผมที่เป็นหนึ่งในรายได้หลักของรัสเซียในตอนนี้ที่ส่งออกไปขายน้ำมันเถื่อนทั่วโลกแต่ก็ถือว่าโชคดีสำหรับรัสเซียนะครับผมเพราะการโจมตีของกลุ่มฮูตีเนี่ยนะครับผมด้วยการใช้ขีปนาวุธต่อสู้เรือสัญชาติอิหร่านเนี่ยมันไม่ได้ตกลงใกล้เป้าหมายเลยอยู่ห่างเป้าหมายไปราวๆ 400-500 เมตรถือว่าไกลมากๆเลยนะครับผมสำหรับการโจมตีเป้าหมายประเภทเรือ oil tanker ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะครับผมทางรัสเซียเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาให้แถลงการอะไรเกี่ยวกับการโจมตีครั้งนี้แต่จากมุมมองของรัสเซียนะครับผมที่มีต่อกลุ่มฮูตีก็ต้องบอกเลยว่านะครับผมถึงแม้ว่ารัสเซียจะไม่ได้ออกตัวสนับสนุนกลุ่มฮูตีแต่อย่างใดนะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยก็ทำการประณามนะครับผมกลุ่มประเทศตะวันตกที่ทำการเปิดฉากโจมตีใส่เป้าหมายต่างๆในประเทศเยเมนนะครับผมวันที่ 11 ที่ผ่านมาซึ่งนั่นเนี่ยก็รวมไปถึงนะครับผมกลุ่มฮามาสเฮสบอลเลาะห์และอิหร่านผู้ที่เป็นเหมือนกับหัวหน้าของกลุ่มต่างๆเหล่านี้ก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับผมว่าเหตุการณ์มันจะร้อนระอุขึ้นขนาดไหนซึ่งก็คาดการณ์ว่าทางประเทศตะวันตกเนี่ยนะครับผมจะคงยังไม่หยุดการโจมตีใส่เป้าหมายทางการทหารของกลุ่มฮูตี จนกว่านะครับผมปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายเรือในทะเลเรดซีเนี่ยนะครับผมจะหยุดลงก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับทุกคนวันนี้ฝากไว้เป็นข่าวสั้นๆครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ